นี่จ้า เป็นไงบ้างคะ ตอนนี้บางต้นเขาก็จะร่วงประมาณนี้แล้วนะ นี่ อันนี้ยังร่วงไม่หมดนะคะ สองอันนี้ยังร่วงไม่หมด วันนี้ฟ้าครึ้มๆนะ <laughs> อันนี้ที่ร่วงหมดแล้วนะ ก็สวยไปอีกแบบใช่ไหม มาดูอันนี้ เนี่ย นี่จ้า นี่ยังร่วงไม่หมดนะ พอร่วงหมดแล้วก็เหลือแต่ก้างประมาณนี้จ้า ถ้าเปรียบก็เหมือนกับเนี่ย คนเรามันคือวัฏจักรนะจ๊ะ นี่ จ้ะ